เหมือนไบร์ทไม่ได้สนใจ <laughs> ไม่ได้สนใจมะเหมี่ยวแล้วตอนนี้ ฉันอยากวาดของฉันเองแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตบมือให้กับภาพวาดแรกจากพี่ไบร์ทค่ะ นี่ ก่อนพี่ไบร์ทจะหันมานะคะ ให้พี่ไบร์ทตอบก่อนนะคะ ว่ารูปที่วาดเนี่ยจากการเขียนหลังของพี่มะเหมี่ยว คือรูปอะไรคะ ไม่ไม่ได้แก่รูป
ภูเขาไฟฟูจิครับ
ภูเขาไฟฟูจินี่ซึ่งยังไงไบร์ทวาดออกมาเหมือนปริ้นมาก เหมือนรูปปริ้นแบบสามมิติ มากเลยพี่ไบร์ท <laughs> นี่อาหันมาดูรูปต้นฉบับก่อนพี่ไบร์ท
เหมือนดูก็รู้
ใช่ไหม
เหมือนไหมครับ เหมือนไหมครับ
เออ
อืม เท่านั้นแหละที่ต้องการ
อ่ะลองเทียบเลย คิดว่าอันนี้กับอันนี้อันไหนเป็นภูเขาภูเขาไฟฟูจิของจริง อันนี้ใช่ไหมวันหลังรบกวนปริ้นให้สีมันชัดกว่ากว่านี้หน่อยนะคะคุณพี่ขา
<laughs>
สามมิติอะเนาะใช่ไหมที่ต้องพลิกไปพลิกมาว่าเราเห็นอะไรข้างในอย่างนี้เออแต่ละคนเห็นไม่เหมือนกันใช่ไหมคะถูกต้องเนี่ยรูปนี้สามสิบคนก็เห็นไม่เหมือนกัน <laughs> เน่ถ้าพี่ไบร์ทคิดว่าเออตัวเองวาดเสร็จแล้วพี่ไบร์ทบอกนะโอเคไหมคะโอเคนะพี่ไบร์ทบอกผมท้อแล้ว <laughs> ผมท้อแล้วโอเคและรูปนี้ที่พี่ไบร์ทวาดยังจะให้เพิ่มก้อนเมฆอีกยังจะให้มันเละเทะไปอีกเออเป็นจินตนาการและรูปนี้พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทตอบว่ายังฉันอยากจะวาดอีกโอเคเต็มที่เลยค่ะพี่ไบร์ทของเราเนี่ยอย่างน้อยลงสีเยอะคุณครูอาจจะเห็นใจไงใช่ไหมคะแนนมันอาจจะเยอะขึ้น
ผมว่าผมค่ะผมว่าค่อนข้างเคลียร์ เดี๋ยวให้ด้านล่างเป็นคนตอบดีกว่าว่าสถานที่นี้คืออะไร
อ่าโอเค
สถานที่นี้มีชื่อว่าอะไรครับ
มีชื่อว่า
ใช่ไหม
มีชื่อว่าอะไรนะคะ
เขาเขายังไม่อยากจะช่วยเลยตอนนี้
ไม่ <laughs> หอเอนเมืองปิซ่าและคำตอบที่ถูกต้องคือถูกต้องค่ะนี่ต้องทำตาเหล่แล้วก็เพ่งเอาแล้วจะเห็นไอเฟล พี่หลิง how do you feel now?
I think it looks like a Christmas tree.
Look like Christmas tree. Christmas tree ก็ look like same ไอเฟลเนาะใช่ไหม
Right? It looks like a Christmas tree, right? Yeah.
Yes, this Santa Claus, Santa Bike.
Uh, celebrating Christmas early.
โอเค วีวิทวีวิทค่ะวีวิท <laughs> และรูปนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ
อืม
It's finished นะคะพี่ไบร์ท Your answer is
รูปนี้คืออะไรครับ ใช่ไหม
เอาดีๆ สาบานให้ฟ้าฝ่า ถ้าไม่เห็นรูปมาก่อน คิดว่าที่นี่คือที่ไหน หอไอเฟล เอาดีๆ เออ
เหมือนมากนะ
เหมือน
ใส่อารมณ์ด้วยเหมือนมาก
เหมือนมาก It's same เนาะ same.
แต่ผมแต่ผมชอบอันนี้นะ ผมชอบอันนี้ผมชอบอันนี้
อ่า he say he like this อัน
มีเวลาเดี๋ยวว่าจะไปต้องต้องต้องไปเรียนวาดรูปแล้วแหละถ้าจะขนาดเนี้ย
ไม่ต้อง
อ้าวเหรอ ไม่ต้องเหรอ
คนอะไรวาดแล้วเหมือนรูปถ่ายมาก เอาดีๆ นี่ มือถือยี่ห้อไหนก็ยังถ่ายออกมาไม่เหมือนขนาดนี้เลย ใช่ไหมพูดความจริง
ขอ <laughs> ขอ
<laughs> โอเค